เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับระบบ team-up ฉบับรวบรัดนะให้เข้าใจกันง่ายที่สุดนะฮะในคลิปนี้ โดยระบบ team-up หรือสกิล team up เนี่ยจะเป็นสกิลหรือ passive พิเศษนะฮะที่ตัวเราหรือเพื่อนเนี่ยจะได้นะเมื่อเราหยิบตัวละครที่สามารถ combo กันได้มาในเกม โดยสกิล team-up ทั้งหมดที่มีในเกมนะตอนนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า team-up นะครับผมก็ถือว่าเยอะมากนะฮะก็ผมขออธิบายเบื้องต้นก่อนนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าฮีโร่ตัวไหนสามารถทำ team-up กันได้บ้าง โดยในเกมเนี่ยจะมีหน้าฮีโร่ team-up นะครับผมซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่ามี team-up ตัวอะไรบ้าง โดยในนั้นเนี่ยจะมีวิดีโอแสดงตัวอย่าง team-up ของแต่ละอันด้วยนะโอเคครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเกี่ยวกับรายละเอียดของ team-up แต่ละอันกันดีกว่านะก็ทั้งหมด สิบห้า team-up เนาะก็ไล่กันไปทีละอันเลยนะก็เริ่มจากอันแรก RAGNAROK Reborn ถ้าหากว่าเรามีเทล่าอยู่ในทีมตัวทอและโลกิเนี่ยจะได้รับ passive พิเศษนะครับซึ่ง passive ตัวนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์สองอย่างนะเอฟเฟกต์อย่างแรกเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เฮล่าในทีมเราฆ่าฝั่งตรงข้ามได้นะจะทำให้เราได้รับหลอดเลือดพิเศษที่เป็นสีฟ้านะครับผม ห้าสิบ หน่วยนะสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะส่วนเอฟเฟกต์อย่างที่สองเนี่ยก็คือการชุบชีวิตนะครับผมถ้าหากว่าโลกิหรือว่าทอตายนะฮะแล้วเฮล่าเนี่ยสามารถ เค โอ หรือ kill ฝั่งตรงข้ามได้หลังจากนั้นนะจะทำการชุบชีวิตโลกิกับทอขึ้นมาพร้อมกับเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมไม่ได้มาเต็มหลอดเนาะแล้วก็ตัว passive เนี่ยจะติด cooldown นะก็คือไม่สามารถชุบรัวๆได้นะฮะแต่ว่าในส่วนของ passive ที่ฆ่าแล้วได้เกราะเนี่ยก็ยังอยู่ ส่วนตัวเฮล่าเนี่ยก็ได้ passive พิเศษเหมือนกันนะ ก็คือจะ boost damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในความเข้าใจผมเนี่ยก็คือ boost ทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดา damage จากสกิลแล้วก็รวมถึง damage จาก ulti ด้วยนะครับผมแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวเฮล่า อันต่อมา Metallic Chaos เมื่อมี Scarlet Witch อยู่ในทีม จะทำให้ตัว Magneto เนี่ยได้รับสกิลพิเศษ จะเป็นตัวดาบเหล็กที่มีการเคลือบอาคมของวันด้านะผมจะทำให้ตัว Magneto เนี่ยสามารถฟาดฟันคลื่นพลังใส่ศัตรูได้นะ ก็คือเหมือนคล้ายๆ melee ปกตินะ แต่ว่าอันนี้เราจะฟาดดาบเป็นคลื่นได้นะ แล้ว damage แรงกว่า melee ปกติด้วย สามารถทะลุผ่านศัตรูได้นะ ในส่วนของตัววันด้าก็จะได้รับ passive พิเศษเหมือนกันนะ ก็คือโบนัส damage boost สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถัดมา combo Vortex Union นะฮะ เมื่อมีทออยู่ในทีม จะทำให้ตัวสตอมกับกัปตันอเมริกาเนี่ยได้รับสกิลพิเศษนะฮะสำหรับตัวสตอมเนี่ยจะได้รับสกิลสายฟ้าเพิ่ม สามารถช็อตสายฟ้าใส่ศัตรูแล้วชิ่งได้นะฮะส่วนกัปตันอเมริกาเนี่ยก็จะได้รับสกิลปาโล่สายฟ้าเพิ่มมา แล้วก็สำหรับตัวทอจะได้เป็น passive ติดตัวนะฮะนั่นก็คือเพิ่ม Max เอช พี หนึ่งร้อยสำหรับตัวทอนะถัดไปเป็น Planet X Pulse นะครับผมเมื่อมีกรูทอยู่ในทีมนะจะทำให้ตัวล็อกเก็ตกับตัวเจฟเนี่ยได้รับสกิลพิเศษนะฮะที่สามารถขึ้นไปเกาะไหล่กรูทได้นะครับผมแล้วจะทำให้โดน damage เบาลง สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนสำหรับตัว Groot เนี่ยจะได้รับเป็น passive ติดตัวนะครับ ก็คือจะได้ Max เอช พี เพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถัดมา Symbiote Bond นะครับผมเมื่อมี Venom อยู่ในทีมจะทำให้ตัว Spider-Man กับ Peni Parker เนี่ยได้รับสกิลพิเศษ จะปล่อย Symbiote ออกมานะครับผมเป็นหนามรอบๆตัวทิ่มแทงศัตรูได้นะผมจะทำ damage ต่อเนื่อง แล้วก็จะผลักศัตรูให้กระเด็นถอยหลังกลับไปด้วยนะฮะสำหรับตัว Venom ก็จะได้รับเป็น passive ติดตัวนะก็คือเพิ่ม Max เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ต่อมา Gamma Charge นะครับผมเมื่อมีฮักอยู่ในทีม จะทำให้สกิล E ของตัว Doctor Strange กับ Iron Man เนี่ยแรงขึ้นสำหรับตัวฮักเนี่ยจะได้รับเป็น passive นะครับผมเพิ่ม Max เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยสำหรับร่างฮักแล้วก็ร่าง Monster Hulk ต่อมา Ammo Overload นะครับผมเมื่อมี Rocket อยู่ในทีม จะทำให้ตัว Winter Soldier กับ Punisher เนี่ยได้รับ buff จากเครื่อง gen กระสุนของ Rocket นะครับผมซึ่งจะเป็นสกิลพิเศษของตัว Rocket นะฮะเมื่อตัว Rocket โยนเครื่องนี้ลงพื้นนะผมจะทำให้ตัว Winter Soldier กับ Punisher เนี่ยมีสถานะกระสุน Infinity นะครับผมแล้วก็กระสุนจะลั่นเร็วขึ้นเวลายิง ส่วนตัว Rocket นอกจากมีสกิลพิเศษเพิ่มมาเนี่ยจะได้โบนัส team up ด้วยนะผมก็คือเพิ่ม heal ห้าเปอร์เซ็นต์ถัดมา Dimensional Shortcut เมื่อในทีมของเรามี Magik นะฮะจะทำให้ตัว Black Panther กับ Psylocke ได้รับสกิลพิเศษ เป็นสกิลที่ทำให้กดแล้วเราสามารถย้อนเวลากลับมา ห้า วิได้นะครับผมแล้วก็จะได้รับเป็นเลือดพิเศษกลับมาด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนที่จะโดน damage ส่วนตัว Magik เนี่ยก็จะได้รับโบนัส team up damage boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อมา Lunar Force เมื่อในทีมมี Cloak and Dagger จะทำให้ตัว Moon Knight ได้รับสกิลพิเศษนะตัว Moon Knight เนี่ยสามารถสร้างพื้นที่ทรงกลมรอบตัวเองได้นะครับผมเมื่อตัว Moon Knight อยู่ในวงกลมนั้นเนี่ยจะทำให้ตัว Moon Knight wind walk หรือล่องหนนั่นเองนะเป็นเวลา หก วินาที ในขณะที่ล่องหนอยู่ในตัว Moon Knight ก็สามารถโจมตีได้ปกติสำหรับตัว Cloak and Dagger เนี่ยก็จะได้รับเป็น Team Up Bonus Heal เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถัดมา Guardian Revival เมื่อมี Adam Warlock อยู่ในทีมจะทำให้ตัว Star-Lord กับ Mantis เนี่ยได้รับ Passive ในการคืนชีพ หลังจากที่คืนชีพไปแล้วตัว Passive เนี่ยก็จะติด cooldown นะสำหรับตัว Adam Warlock ก็จะได้รับเป็น Team Up Bonus ได้ Healing Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถัดมา Chilling Charisma เมื่อมี Luna Snow อยู่ในทีมจะทำให้ตัว Namor กับเจฟได้รับสกิลพิเศษ ตัว Namor เนี่ยสามารถเสกปลาหมึกที่ยิงน้ำแข็ง slow ศัตรูได้ ส่วนตัวเจฟก็สามารถยิงกระสุนน้ำแข็ง slow ศัตรูได้นะฮะ ส่วน Luna Snow เนี่ยจะได้รับเป็น Passive Heal Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถัดมาสกิล Ally Agent นะผมเมื่อมี Hawkeye อยู่ในทีม จะทำให้ตัว Black Widow เนี่ยได้รับสกิลพิเศษ เมื่อกดใช้จะทำให้เห็นเงาศัตรูเหมือน ulti Hawkeye เลยนะ ตัว Black Widow เนี่ยสามารถยิงเงาศัตรูเพื่อสร้าง damage ได้นะฮะ ส่วนตัว Hawkeye เนี่ยก็จะได้รับเป็น Passive Damage Boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถัดมา At Least Bond นะผมเมื่อมี Iron Fist อยู่ในทีมตัว Luna Snow จะได้รับสกิลพิเศษ เป็นสกิลที่สามารถผลักศัตรูรอบๆตัวออกได้นะฮะ และสามารถ heal เพื่อนรอบๆได้ด้วย ส่วนตัว Iron Fist จะได้เป็น Damage Boost สิบห้าาเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับผม อี เอส ยู Alumnus เมื่อมี Spider-Man อยู่ในทีมนะตัว Squirrel Girl จะได้รับสกิลพิเศษนะที่สามารถยิงหนังกระติกใยแมงมุมไปล็อกขาศัตรูได้นะ โดยสกิลนี้จะเป็นสกิลหมู่นะครับผมสามารถโดนได้หลาย target ส่วนตัว Spider-Man ก็จะได้รับเป็น Passive Boost Damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ team up สุดท้ายนะครับผม Fastball Special นะฮะเมื่อมีฮักอยู่ในทีม จะทำให้ตัว Wolverine เนี่ยได้รับสกิลพิเศษนะฮะสามารถให้ฮักโยนได้นะ และตัวฮักก็จะมีสกิลพิเศษที่สามารถ อุ้มตัว Wolverine แล้วก็โยนไปได้เหมือนกันนะฮะก็สกิลก็มีแค่นี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรเยอะก็คือโยน Wolverine ได้ นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสกิล team up ทั้งหมดนะก็เยอะมากนะรายละเอียดที่ผมเอามาพูดเนี่ยก็คือไม่ได้ลง detail เยอะนะผมบางอันไม่งั้นคลิปมันจะนานเกินไปนะเพราะว่าผมมานั่งทำนั่งอ่านผมยังรู้สึกเหนื่อยเลยนะครับผมเอาแค่เข้าใจคร่าวๆใครที่อยากดูรายละเอียดสกิลจริงๆผมแนะนำให้ไปดูในเว็บหลักของตัวเกม Marvel Rivals นะครับผมก็ไปดูได้ที่ ability ตัวละครนะคือในเว็บเนี่ยเขาเขียนรายละเอียดสกิลเอาไว้แบบละเอียดยิบเลยนะครับผมว่า damage เท่าไหร่ cooldown กี่วิอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าบางสกิลเนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตรายละเอียดนะเท่าที่ผมไปอ่านมาดูเนี่ยคือบางตัวเนี่ยมันยังเป็นรายละเอียดสกิลของตอน beta อยู่เลยนะซึ่งพอมาในเกมจริงๆเนี่ยที่เกมเปิดเนี่ยคือรายละเอียดสกิลบางอันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะฮะอย่างเช่นของเฮล่าเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเขียนเพิ่มเติมนะครับผมว่าสกิลเนี่ยจะติด cooldown หลังจากที่ชุบชีวิตไปแล้วอะไรอย่างนี้ซึ่งก็คงต้องรอทีมงานเขาอัปเดตข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นผมก็ต้องขออภัยไปด้วยแล้วกันนะฮะผมก็ถ้าชอบคลิปของผมอยากให้กำลังใจกันนะฮะผมก็กดไลค์กันได้นะหรือถ้าอยากติดตามคลิปต่อๆไปก็กด subscribe เอาไว้ได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ